สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ พาท่านผู้ชมมาดูความสวยงามของดอกทิวลิปที่จังหวัดระยองกันค่ะ ดิฉันอยู่ที่อาคารนิทัศน์พันพฤกษาที่บริษัท PTTLNG จำกัดค่ะ ดอกทิวลิปเกือบ สองหมื่น ดอกตรงนี้นะคะ เติบโตสวยงามนะคะ ด้วยความเย็นค่ะ เป็นความเย็นที่เหลือจากกระบวนการเปลี่ยนสถานะของก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า แอล เอ็น จี แอล เอ็น จี เกี่ยวข้องกับทิวลิปอย่างไร มาสอบถามกับผู้ที่เขาพัฒนาเรื่องนี้กันนะคะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท PTTLNG คุณรัตติกูลค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าทิวลิปที่นี่สวยงามมากทีเดียว เราเหมือนอยู่เมืองนอกเลยอะ กี่ดอกคะเนี่ย
ประมาณ สองหมื่น ดอกครับ
สองหมื่น ดอกที่นี่นะคะ
ครับ
แล้วทิวลิปมันเกี่ยวข้องกับ แอล เอ็น จี ยังไงคะ
แอล เอ็น จี เราต้องนำเข้าจากต่างประเทศในรูปของของเหลวนะครับที่มีอุณหภูมิติดลบ
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส
หมายถึงว่าตอนขนส่งเข้ามาเนี่ย
โดยทางเรือ
ทางเรือ
ครับ
อุณหภูมิติดลบหนึ่งร้อยหกสิบองศา
หนึ่งร้อยหกสิบองศา ดังนั้นก่อนที่เราจะเอาไปใช้เราต้องแปรสภาพจากของเหลวให้เป็นก๊าซธรรมชาตินะครับ
แปรสภาพจากของเหลวมาเป็นก๊าซ
ก๊าซครับ
ตรงนั้นจะเป็นยังไง
เราจะต้องเอาความเย็นในส่วนนี้ออกจากก๊าซนะครับ เพื่อให้เป็นก๊าซที่อุณหภูมิ สิบห้า องศา เพื่อส่งเข้าระบบท่อของปตท.
อ๋อ เราก็เลยมีความเย็นที่เหลือใช้
ใช่ครับ
แล้วเอาความเย็นนั้นมาทำอะไรบ้าง
โดยหลักๆแล้วเราเอามาพัฒนาอุตสาหกรรมนะครับ ในส่วนของการสร้างโรงงานที่เอาไปลดการใช้พลังงานลง แล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็นำเอามาปลูกพืชเมืองหนาวนี่แหละครับ
อืม ก็คือเป็นที่มาระหว่าง แอล เอ็น จี กับไม้เมืองหนาวตรงนี้ ความเย็นในการปลูกเขากี่องศาคะ
ตอนนี้เราตั้งเอาไว้ที่ สิบห้า องศา
พัฒนามานานยังกว่าจะได้มาถึงวันนี้ค่ะ
เราพัฒนามาเป็น สิบ ปีนะครับ ตั้งแต่เริ่มในสมัยแรกๆ ความเย็นทั้งหมดเราปล่อยลงทะเลนะครับ แล้วเราค่อยๆพัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ครับ
แทนที่จะเหลือทิ้งไปก็นำกลับมาพัฒนาไม้เมืองหนาวแล้วเอาไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเพื่อลดใช้พลังงานด้วย
อุตสาหกรรม ใช่ครับใช่ครับ
นอกจากทิวลิปแล้วเนี่ยเอาความเย็นไปทำอย่างอื่นด้วยไหม
เราก็ปลูกไม้เมืองหนาวต่างๆนะครับ เรามีศูนย์วิจัยของเราอยู่ที่เทอร์มินอลที่หนึ่งนะครับ
แล้วที่นี่เนี่ยสวยงามแบบนี้เปิดให้ประชาชนเยี่ยมชมด้วยไหมคะ
เข้าชมได้ทั้งปีครับเราจะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์
ทั้งปี
จะหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวัน
ค่ะ
ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เราจะหมุนเวียนเป็นรอบไปขึ้นอยู่กับ season ต่างๆใช่ครับ
ขึ้นอยู่เทศกาลถ้าเป็นวาเลนไทน์ล่ะคะ
ทุกอย่างกลายเป็นสีแดงนะครับ เราจะปลูกทิวลิปแดงเต็มไปหมดเลยครับ
จะมีทิวลิปแดง อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราปลูกทิวลิปได้กี่ดอกคะ
ปีที่แล้วเราปลูก หนึ่งล้านดอกครับ แต่สำหรับปีนี้เราวางเป้าหมาย สาม ล้านดอกครับ
เรียกว่ามาได้ทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นั่นเองเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาถ่ายรูปกับทุ่งทิวลิปตรงนี้สวยๆย้ำอีกทีหนึ่งว่าเรายืนอยู่ตรงไหนคะเนี่ย
ครับ เป็นสถานีแห่งที่สองบ้านหนองแฟบของ PTTLNG ครับ
PTTLNG เนี่ยทำธุรกิจอะไรบ้างคะ
PTTLNG เราเป็นบริษัทลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปตท.เราดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับ แอล เอ็น จี เราจะมีท่าเรือ แอล เอ็น จี นะครับสำหรับรับ แอล เอ็น จี เก็บเข้าสู่ถัง แล้วก็เราก็จะแปรสภาพ แอล เอ็น จี ให้เป็นก๊าซธรรมชาติเข้าสู่ในระบบของปตท.ครับ
เรียกว่าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี ที่ขนส่งทางเรือมาจากต่างประเทศต้องมาที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาเก็บไว้
เก็บไว้ในถังครับ ซึ่งมีถังเราเป็นถังขนาดใหญ่มากครับ สองแสนห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรนะครับ
รองรับภาคการผลิตไฟฟ้าอุตสาหกรรมได้แค่ไหนคะ
ไฟฟ้าบ้านเรานะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ก๊าซธรรมชาตินะครับ
อืม
แล้วก็ แอล เอ็น จี ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยเสริมสร้างความมั่นคงก๊าซธรรมชาติในประเทศเรานะครับ
ถ้ามองศักยภาพของ terminal ของเราแล้วเนี่ยทั้งมาบตาพุดหนึ่งกับมาบตาพุดสองรวมกันเป็นยังไงบ้างคะ
กำลังการผลิตถ้าเทียบกับก๊าซธรรมชาติในประเทศไทยนะครับ เรามีกำลังการผลิตถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของปริมาณการใช้ก๊าซทั้งหมดของประเทศนะครับ
จุดที่เรายืนอยู่นี่คืออาคารนิทัศน์พลันพฤกษานะคะ
พันพฤกษาครับ
รอบๆอาคารนี้ร่มรื่นมากเลยอะ
เราสร้าง Ecosystem นะครับ
ค่ะ
ระหว่างอุตสาหกรรม ชุมชน และก็สิ่งแวดล้อมที่จะอยู่ร่วมกันนะครับ
อืม อืมเห็นทางโซนนู้นเนี่ยจะเป็นโซนที่เป็น
อุตสาหกรรม
อุตสาหกรรม
และฝั่งนี้เป็นโซนของชุมชน
อืม
นะครับเราอยู่ระหว่างกลางเลยสร้างบรรยากาศของสิ่งแวดล้อมให้เป็นมิตร
ในโซนด้านนู้นเนี่ยจะเป็นทะเลฟากทะเลเนี่ยจะเป็นท่าเรือศักยภาพของท่าเรือเราในการรับเรือขนส่งก๊าซ
ใช่ครับ
แอล เอ็น จี กับ terminal ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
Terminal เราออกแบบท่าเรือสามารถรับเรือ แอล เอ็น จี ที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ ซึ่งเรามีทั้งหมด สาม ท่าเรือตอนนี้ครับ
ค่ะ
แบ่งเป็น สอง สถานี เสริมสร้างความมั่นคงซึ่งกันและกัน
เรียกว่าถ้านำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวมาจากต่างประเทศก็ต้องมาที่ท่าเรือนี้
ใช่ครับ
แล้วก็มาเก็บก๊าซธรรมชาติเหลวที่นี่นะคะก่อนจะแปรสภาพไปเป็นก๊าซธรรมชาติใช้ในภาคอุตสาหกรรมมองความสำคัญของ
ใช่ครับ
แอล เอ็น จี กับประเทศไทยยังไงในการพัฒนาเศรษฐกิจคะ
แอล เอ็น จี ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงหลักที่จะเสริมสร้างความมั่นคงในการผลิตกระแสไฟฟ้าในบ้านเรา ส่วนใหญ่พลังงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตไฟฟ้าใช้ก๊าซธรรมชาติ ซึ่ง แอล
ค่ะ
เอ็น จี ก็เป็นส่วนหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนั้นเป็น แอล เอ็น จี
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น
ใช่ครับ
คือก๊าซธรรมชาติเหลวนั่นเอง
ใช่
ภาคอุตสาหกรรมล่ะคะ
แก๊สธรรมชาตินอกจากเอาไปใช้สำหรับผลิตไฟฟ้า ส่วนที่เหลือก็ไปใช้สำหรับในอุตสาหกรรมครับ
เรียกว่าหน้าที่หลักของก๊าซธรรมชาติเหลวเนี่ยคือทั้งผลิตกระแสไฟฟ้ารวมถึงพัฒนาภาคอุตสาหกรรมด้วยผลพลอยได้ที่เป็นความเย็นที่เหลือจากก๊าซ แอล เอ็น จี นะคะก็เป็นความสวยงามของไม้เมืองหนาวอย่างที่เห็นตรงนี้นั่นเองนะคะ
สถานี แอล เอ็น จี Terminal แห่งนี้นะครับ เราเปิดให้ประชาชนเข้าฟรีทุกวันนะครับ ยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น
ท่านผู้ชมคะวันนี้เราได้รู้จักกับก๊าซธรรมชาติเหลวได้มากขึ้นแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ขอบคุณครับ